เฮ้ย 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 ยาฮูยี่ฮา แก๊งก็กระจอกไอ้เหี้ยแก๊งก็กระจอกมาบ่นคุยมาพังคุยอะไรตายกูก็ชุบตายกูก็ชุบตายกูก็ชุบไอ้ควายกูชุบดิกูชุบดิมึงปิดดิมึงปิดดิมึงปิดดิอะมึงปิดดิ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 อะมึงปิดดิมึงไม่ปิดไอ้ควายมึงไม่ปิดอ่ะมึงไม่ปิดไอ้ควายไหนอ่ะมึงไม่ปิดอ่ะไอ้ควายมึงไม่ปิดไอ้ตายมึงไม่ปิดไอ้ควายมึงไม่ปิดไอ้กระจอกไอ้เหี้ยกากไอ้ควายแก๊งยังกากเลยแก๊งมึงอ่ะมีคุณค่าได้เหรอวะไอ้เหี้ยเอาศพไปเอาศพไปเอ้ไอ้เหี้ยไปนอนไอ้ตัดคุยเหี้ยไม่มีคุยหรอกแก๊งเหี้ยเนี่ยไอ้ตัดปัญญาอ่อนนี้อ่ะแก๊งคุยมีเหี้ยอะไรที่ไหนอ่ะมีอะไรมีเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางคุยอะไรเล่นสามคนมึงเล่นตรงกลางคุยอะไรมึงไอ้ตัดพวกกูกืนแล้วไอ้ควายออกดิออกดิตันออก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  เล่นตรงกลางคุยอะไรมีสามคนเล่นตรงกลางไอ้กระจอกเล่นตรงกลางคุยอะไรมึงมีสามคนไอ้ตัดเล่นกลางคุยอะไรปัญญาอ่อน ฮะทำไร ไอ้เหี้ยเล่นตรงกลางคุยอะไรตัด เหี้ยมันยาวอ่อนนี้ตัวกากเลยเหี้ยแก๊งกากเลยตรงกลางคุยอะไรมึงมีสามคนตรงกลางคุยอะไร ไอ้เหี้ยตรงกลางคุยอะไรมีสามคนไอ้ตัดตรงกลางคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้ตัดตีอะไรตายไอ้ควายอะไรมึงฟาดอะไรมึงฟาดอะไรมึงฟาดอะไรไอ้เอ๋อตายไอ้กากไอ้เหี้ย ตรงกลางคุยอะไรมีสามคนตรงกลางอะไรกูถามนี้มึงทำอะไรตายไอ้ออน
Knock, knock, let the devil in. Shotgun, pick, pick pellets in the felt pin. Cock, fuck around and catch a hot one. It's evident I'm not done.
ลีลาไอ้เหี้ยยังไงก็ตายอยู่แล้วมึงปัญญาอ่อนอะไรมึงเนี่ย
Just carting them. Held against your will like a hubcap or a mud flap, beat strangler attack. So this ain't gonna feel like a love tap. Eat painkiller pills, fuck a blood track like what's her name's at the wheel. Then a cup patch through the car in the reverse at the Indian nut crashing in the
ตายยังวัน
Just mangled, steal my Mustang and your Jeep
วันล่ำไป
with the front smash.
สวยเสียล่ำไปทีละไม้ผัดกัน แตกตรงเนี้ยแค่นั้นแหละ
And Gandhi.